รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และนักสื่อสารวิทยาศาสตร์โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ให้ความรู้ถึงการตรวจ เอ ที เค เพื่อผลที่แม่นยำโดยระบุว่าตรวจ เอ ที เค โควิดสายพันธุ์โอมิครอนควรสวอปที่ต่อมทอนซิลในคอก่อนจะไปแยงที่จมูกนะครับจะได้ผลที่แม่นยำขึ้นวิธีเก็บตัวอย่างจากเชื้อทั้งจากคอและจมูกเพื่อตรวจโควิดแบบนี้ผมเคยแนะนำมาตั้งแต่ที่ไทยเราเริ่มมีชุด เอ ที เค ตรวจแล้วครับ และขอแนะนำอีกครั้งโดยเฉพาะในสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนซึ่งแพร่กระจายเชื้อในระบบทางเดินหายใจช่วงบนได้ดี อย่างกรณีนี้ก็เป็นบ้านของแฟนเพจคนหนึ่งที่สงสัยว่าในบ้านจะติดโควิดกันแต่สวอปจมูกตรวจไม่พบพอเราทำตามวิธีที่ผมแนะนำก็พบว่าติดจริงๆวิธีการเก็บตัวอย่างเชื้อให้ได้ปริมาณเยอะจริงเพื่อลดอาการเกิดผลลบปลอมคือเก็บตัวอย่างเชื้อที่ในช่องคอบริเวณทอนซิลก่อนที่จะมาเก็บในโพรงจมูกทั้งสองข้างจะได้ผลดีกว่าการเก็บแค่ในโพรงจมูกอย่างเดียวมากครับให้ใช้ไม้สวอปมาป้ายเก็บตามต่อมทอนซิลอยู่สองข้างของลิ้นไก่ก่อนแล้วเอาอันเดียวกันมาแหย่เช็ดๆวนๆจมูกทั้งสองข้างตามโดยทำเบาๆพอลึกประมาณหนึ่งนิ้วไม่ต้องแยงลึกถึงด้านหลังโพรงจมูกให้เจ็บตัวเปล่าๆ เวลาเก็บตัวอย่างจากช่องปากควรงดน้ำอาหารก่อนตรวจสามสิบนาทีและป้ายเช็ดเบาๆพออย่าไปขูดโดนเนื้อเยื่ออ่อนๆในปากบาดเจ็บได้ สารคัดหลั่งที่เหนียวไปเช่นขี้มูกเสลดไม่ควรเอามาตรวจหาเชื้อเพราะจะไปขัดขวางการเคลื่อนที่ของน้ำยาในตลับตรวจ ถ้าผลออกมาเป็นบวกก็มีแนวโน้มมากว่าคุณได้ติดเชื้อโควิดแล้วควรทดสอบซ้ำอีกครั้งหรือไปตรวจด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ ก่อนจะทำการกักตัวที่บ้าน Home Isolation ต่อไป ผลออกมาเป็นลบก็ห้ามประมาทเด็ดขาดเพราะถ้าเราเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงสูงอาจจะต้องตรวจซ้ำภายใน สามถึงสี่ วันเนื่องจากถึงชุดตรวจจะมีความจำเพาะเจาะจงสูงมากในการตรวจโควิดแต่ความไวมันต่ำกว่าวิธี พี ซี อาร์ มาก